สวัสดีตอนสายๆครับผม ท่านผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ญาติสนิทแล้วก็มิตรสหายครับผม โอ้ อะไรอะน่ะ เอ้าใครมาโค่นไม้แล้วน่ะ เอ้า แล้วก็ที่ ขาดที่หลงที่ลืมไม่ได้ก็น้องๆหนูวัยรุ่นครับผมสวัสดีน้องๆหนูวัยรุ่นทุกคนครับผม ที่ชื่นชอบในการหาอยู่หากิน ชื่นชอบแล้วก็หลงไหลในกลิ่นไอแห่งธรรมชาติแล้วก็ท้องทุ่งนา มายามจันทร์ของเราครับผมท่านผู้ชม โอ้โหตายหาแล้วท่านผู้ชมนู่นนะ โค่นต้นไม้ครับนะทับจันทร์ผมไปแล้วมั้งนะ นี่ครับ หลังนี้ หลังนี้ไม่ลั่นครับนั่นนะ มันอยู่อย่างเก่าครับ โอ้โห อีหลังนู้นนู่นนะ เฮ้ย จันยังอยู่ครับนะจันอยู่ฝั่งนู้น เหมือนจะลั่นด้วยครับนะ อะไรอะ โค่นโอ้เขาโค่นไม้ใส่ครับนะ จันมันลั่นครับทับลั่นผมไอ้ทับจันผมไปแล้วนะ โอ้ ไม่ได้มา ไม่ได้มาสองคืนครับอีกวันหนึ่งท่านผู้ชมนู่นนะ โค่นไม้ทับไปแล้วตายหาเลยงานนี้จันผม พังยับเยินหมดแล้วมั้ง ไปเดี๋ยวอ้อมไปดูข้างหลังนู่นครับ โอ้โห นี่ครับ มีคนมาโค่นต้นไม้ท่านผู้ชม เรียบร้อยเลย ไม่เหลือแล้วจันผมอะ หักหมดแล้วมั้ง แต่มันลั่นครับนะ คนโค่นไม้ใส่ลั่นว่าโอ้ดูครับ โอ้ โอ้โหสภาพท่านผู้ชมยับเลยครับ ฮะ อุ้ยงานเข้าเลยงานนี้ ไม่เห็นจันคนเลยง่าย เออมันแทนที่จะยกออกก่อนก็ยังดีเนาะ เนี่ยรอยมันโค่นทับมาแล้วครับเนี่ย เนี่ยไม่เหลือสภาพอย่างเงี้ยครับเนี่ยอ่ะเดี๋ยวลองยกดูครับ มีปลาหรือเปล่าไม่รู้ครับแต่ก็ต้องยกให้ถูกวิธีไว้ก่อนครับผม ไม่เห็นจันคนหรือไงมันเลื่อยไม้เนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยใช่เปล่า หลอกตัวเองหรือเปล่า โอ้โห ลายพ้อยเลยท่านผู้ชม ถึงว่าที่มีเสียงครับ โอ้ โอ้ย ปกติปลามันปลามันจะไม่มีเสียงครับอันนี้มันกุกกักกุกกัก ลายพ้อยเลยของจริงมาแล้วครับวันนี้ รอบที่แล้วเห็นแต่รอยครับรอบนี้ตัวจริงมาเลยครับ โอ้นอมเฮ้ยมาทา อู้สวัสดีเจ ตายห่าแล้ว ลายพ้อยลายพ้อย แบบนี้ไม่ต้องสืบ ออกมานะ บ้า คนก็ดักปลากันอะไรเนี่ย เล่นแม่งจะดีมั้ง โน่นโน่นไปโน่นแล้วโน่นโน่น เม็ดพานมาโน่นเลยนะ โอ้โหตายแล้ว เสียเลิกเสียชัยหมด ยับหมดละมั้งเชือกกลไกด้านในเนี่ย ขาดหมดละมั้ง เสียงขยับกุกกักกุกกักครับนึกว่าป่า แต่มันขยับบ่อยผิดปกติ บ้า อู้บ้า จันปลาก็ยังจะมาเข้า โอ้ ฝามันโผล่เหนือน้ำหรือเปล่าไม่รู้นะท่านผู้ชมมันถึงได้เข้า พวกงูพวกอะไรมันชอบเข้าครับ ถ้าฝาเรามันโผล่เหนือน้ำแบบนี้ครับ ปกติตามมาตรฐานไอ้ตามมาตรฐาน ไอ เอส โอ มันต้องใส่ต้อง ให้ฝาจมน้ำลงไปประมาณนี้ครับ พวกงูพวกสัตว์อื่นมันจะได้ไม่เข้า ให้ฝาเรามันตกลงไปใต้ผิวน้ำอยู่ประมาณนี้ครับเนี่ย ไม่ให้มีช่องอากาศ โอ้ มานคักแท้ น้อมเฮ้ยนี่ เจอทั้งคนเลื่อยไม้เจอทั้ง เจ้าสระกับเจ้าโบ เจ้าสระเล่นเราซะแล้ว กุกกักกุกกักในไว้ช่อนใหญ่ เซ็งเลยงาน เซ็งคนเลื่อยไม้ไม่พอครับมาเซ็งเจ้าสระ ดูสิฟ้าโผล่น้ำหรือเปล่า ฝามันเกือบโผล่น้ำครับเนี่ยแสดงว่าน้ำมันแห้งลงไปเยอะเลย ไปต้องมาขุดใหม่อีกรอบนึงครับ โอเคครับ รอบนี้ มานยางคักเลยครับผม ป้าดโต สนอมยางคลังเลยขมาทา สำหรับ รอบบ่ายเอ้ยรอบสายๆวันนี้ก็แห้วครับผมท่านผู้ชม ยามจันทร์ของเราครับไม่ได้กินครับผมนี่ ยานู้นไม่ลั่นครับฝั่งนู้น สงสัยมันจะเขินน้ำหมดแล้วครับน้ำมันยุบลงไปเยอะเลยเนี่ย ใส่ต้องมาขุดใหม่ซะแล้วครับ เดี๋ยวกลับไปบ้านจะไปเคลียร์งานบนรถให้เสร็จก่อน เดี๋ยวออกมาขุดให้มันต่ำลงไปอีกครับ โอ้งานเข้าเลยงานนี้ โอเคครับผมสวัสดีครับสายๆวันนี้ครับไม่มีผลงานให้ดูครับ มีผลงานแต่ปล่อยไปแล้ว